สบายดี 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 เอฟ ซี ทุกคน สบายดีป้าลุง อาเก้ผู้เฒ่านอนกินนมบ่นี่ฮือ บ่ ผู้บ่าวเฒ่านอนกินนมแล้ว ผ้าห่มพี่น้อง เอาผ้าห่มดำไปเสื่องเนาะเสื่องไว้สามสี่มื้อเลย ไว้ไปซัก แต่ว่าผ้าห่มเพิ่นนี่เพิ่นก็ย่อมเอาอยู่ <coughs> ย่อมเอาเป็นดำขาวเนาะเพราะว่า พื้นนี่ก็เป็นของพื้นของของเพิ่นนั่นแหละตั้งแต่เกิดคือกันมีสองพื้นเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่มักเท่าพื้นดำ ผู้ไก่ก็มานอนขี่ใส่โต๊ะเลย <coughs> ส่วนเคยเฒ่าพี่น้อง เหตุงานคือเก่า เฮ้ยเจ้าก็ปิดดังหน่อยกว่า
โอ้ยผมผ่านไป
อย่าว่าอย่าว่า พัดไปผูน้ำ
ลมเป่าเนาะบายดีพี่น้อง
ผูเรื่องจัดหลอด
ง่วงนอนแห้ง บ่ได้พักผ่อนได้มัน
อืม
ปกตินะต้องพักผ่อน
ไม่ได้นอนดำ สมงเดียว ไม่ได้นอนแค่มื้อเดียวได้อนี่พี่น้อง ว่าเรื่องเลยพักผ่อนมาเพียงพอ
ควัน ไฟควันธูป ปานนั่นเข้าปาก เข้าหูดัง เข้าหน้าเนาะแสบหน้า มันวุ่นอยู่ แม่นมัดมือนี่ มันจะกี่เล็ก
แล้วเลย
แล้วแต่เทศเรือเรือแต่ล่อมันแหละ
โอ้ย
มันว่าลืมครับ
สุดแต่ไปเมือง ไปสองมือบ่ได้ ไปมือก่อนลืมบุตรว่าดิไปซื้อบุตรเมื่อนี้ว่าลืมล่อ
บูธเนี่ยไป ซื้ออยู่ เอส เอ็น เค ได้นะถึงได้
ล่อเกี่ยว เอส เอ็น เค กับบ่เอา
บอลมีแต่ล้อเล็ก เอส เอ็น เค มันมีล้อยางได้ อยู่ห้านอันนั้น ห้านจีนนั่นห้านจีนคนมาขาย ห้านเป่าพิงกับห้านนั้น
เจ้าเจียเลย
เดี๋ยวแล้ว
ผับง่ายอยู่
เขายังไง
โอ้ไปอันนั้นแหละใส่ผ้าอันนั้นแหละปิดดังเนี่ย เคมี
มันล้มชี้พวกเขาหรอกมันกระจายไปทั้งอื่น เห็นบ่
เมื่อคืนนี่ไปบุญพี่น้องเอ้ย ไปบุญว่าสิไปเต้นคักๆ กำลังสิเต้น
อ่ามากบ่
คน คนไปนำกันนะบัดรถเสียเนาะโจรหลักรถพี่น้องเอ้ย
คนทำอยู่บ่
โอ้ย มีน้องบ้านนาโบกับบ้านนครไผ่ไปนำสองคน แล้วก็มีน้องบูมกับน้องฮาร์ดแน่แล้วก็สาวจอย กำลังสิเขาไปนั่งวงก็ได้ได้หาก็ได้สิบนาทีกำลังเต้นหยอกหยอก ไปซื้อเครื่องดื่มนะยังเห็นอยู่โหลดนะเนาะพี่น้องบัดโง่เข้ามากำลังกินเครื่องดื่มเบิดจอกเดียว ไปออกไปเหี่ยวบัดนี้ออกไปเหี่ยวบัดพบ บ่เห็นโหลดเลย โจรเอาไปเลย ล็อกคอไว้อย่างดีเด้อพี่น้องเขาเขาเก่งเหรอเนาะ ยังมาเงาบัดเฮาบ่ได้เต้นได้หยัง ว่าสิเต้นบัดแนมไปเบิ่งหน้าน้องผู้รถเสียบัดเงาอยู่ เงาไปนำกันเบิดวงบัดนี้สี่หาคนไปนำกัน แล้วบ่ม่วนเต้นเป็นระยะระยะพี่น้องบัดแนมไปเห็นผู้รถเสียบัดเงาโอ้ยเมื่อเมื่อวะ บ่ม่วนแนวนี้มานั่งเงาแล้วเนี่ยเมื่อวะเมื่อพากันเมื่อมาเนาะพี่น้องเมื่อคืน สาวจ่อยนำบ่ฮู้เรื่องสาวจ่อยเต้นดงดง บัดแล้วอัน ขี่รถมานำกันเลย สาว แพงแล้วเว้าสู่ฟังฮู้จักอยู่รถเขาเจ้าเสียนะบ่เลยว่าเองบ่ฮู้บ่เองบ่เห็น <laughs> โอ้ย เว้าให้ลุงแดงพังอยู่โตบ่ได้ยินบ่บ่บ่เองบ่ได้ยิน แต่พ่อเด้อจังเต้นดงดงผู้เดียว ใครแต่เพิ่นมีหมู่เนาะ เขาอัน เจดำเจบุญมีก็เต้นนำกัน จังว่ารถก็มีแต่เสีย โจรก็หลายขึ้นน้ำมือเนาะพี่น้อง
มีขายอยู่รถในเฮือนบ่เสียเนาะ
คอยอัน
รถในเฮือน รถในเฮือนเสียเป็นเวรอีก
รถนะห้องอัน คอยนะเอาไปจอดไว้อยู่อันนะวงเสียงเดือนเนาะอยู่หลังอันเวทีเขาเจ้า บัดอัน หมู่น้องบูมน่ะถามว่ารถเอาไว้ไสเอาไว้อยู่ทางเขาวงว่ะ ทางเขาโรงเรียนนะเด้อเฮ้ยมันเป็นกำแพงโรงเรียนเนาะ บัดอันวงเสียงเดือนมันมันตั้งอยู่เดินโรงเรียนชุเพิ่นไว้ไว้อยู่ข้างกำแพง แต่ว่าคนยั่วๆอยู่ หมอเล่าว่าตอนไปมาซื้อเครื่องดื่มนะเนี่ยไปเห็นคนนั่งอยู่สี่หาคนมาว่าก็ไม่ได้คิดว่าไผสิมาหลักรถเนาะคิดว่าเขานั่งซื่อๆบัดนี้
แล้วมันมา
เอาเครื่องดื่มเขาไปส่งหมอก็กินเครื่องดื่มได้จอกเดียวหมอว่าเป็นหมอออกมาเหี่ยวมาว่า ออกมาเหี่ยวเนี่ยเหี่ยวแล้วลบไปแนมหารถบ่เห็นบัดนี้ ได้ ก็สิพวกสี่หาคนน่ะแหละหลักนะ คำแม่นหมอคิดท่านถ่ายรูปหนาเขาไว้นี่ ถาม
โอ้ก็บ่คิดเลยครับ ไปไปคิด
จังว่ารถ
คนไปสนุกสนาน
รถเชียร์ก็จักสิได้ขึ้นหรือบ่ได้ขึ้นนะพี่น้องยากนะ นี่นะเฮ้ยนี่นี่คอยแนมมานี่ตัวนี้มันยังบ่ถืออยู่ปะ เจ้าคือเอาสีขาวนี่นี่เจ้าคือเอาสีบอลนี่นี่นี่ เดี๋ยวมามาบ
สีมัน มัน มันมัน
เด้ผ้าห่มเพิ่นพี่น้อง
มีเงินอยู่มันน่ะมีเงินเทา
สาว แพงสักหายมื้อนี้
ออกเยี่ยม
หอม หอมอ่อนๆหอมอ่อนๆ
หมอมันแน่อยู่นะใช่นะบ่ไปดู
หอมหอมพี่น้องหอมดาวนี่เนาะปรับพนมดาวนี่ให้เพิ่น <coughs> หมอยังบ่เห็นบ่จัก
เห็นแล้ว
เห็นบ่ เออหมอมีผ้าห่มเสือ แม่นบ่มีผ้าห่มเสือเบิ่งแน่ บ่อยแต่เอาไปตากหมอก็ดึงหล่นหอบ่แห้งดึงลงมาเกลือคิดอินคือเก่า รถก็ยังใหม่ๆเอาพี่น้องหากระซื้อ รถรถนะเฮียงกันอยู่อันกับหมู่อีกคนหนึ่ง เขาบัดบ่เอาซะ รถแค่ไข่นี่แหละรถบ่แพงนี่แหละเนาะพี่น้อง แบบเดียวกันนี่แหละกับรถบ่แพงแต่ว่าของเขาซื้อ ซื้อในห้างเนาะซื้ออยู่ในห้าง บัดบัดมาแม่บัด อีหลาเนาะพี่น้องมาว่าเอาเพื่อนอีหลาเกมอีกแล้ว นางสาวบุญโฮมนางสาวขี่พญาต อ่อนๆแอดๆอีหลาเนี่ย ก็สิแม่นว่าเพื่อนก็นั่ง ขี่พญาตโฮมเนาะพี่น้อง สุขภาพบ่แข็งแรง คนหกปียังน้อยๆนะ น้องสิใหญ่เท่าไหร่ คนหกปียังน้อยๆนะ ไข่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยไข่นะโบแห้งดอกสามสิบหกครึ่ง แต่ว่าเล่าว่าเราออกห้อน นี่เสร็จน้ำเอากันอยู่เบิดมือ หากะว่านอนนอนนอน เอายาลดไข่เอายาให้ยังกินกับพ่อปานนั่นเลย ไปเจอยาอันเอามาแต่ห้องหมอนะ ยาดีอันลำไส้อักเสบก็เลยเอามาให้กินลงเบิง เพราะว่าเรามีแต่ออกห่อน ออกห่อนเนาะอยู่บ่ม่วนพวกเสร็จน้ำเอากันอยู่บนมือ อาการก็สิเป็นอาการเก่านั่นแหละเนาะพี่น้องตอนสอบแพงพาไปนอนห้องหมอนะมีแต่ออกห่อน ออกห่อนออกล้นบ่ม่วน ไข่นะบ่ได้แห้งดอกไข่นะแต่ว่าออกห่อน สาวแพงก็เลยคิดว่าโอ้คือสิแม่น เป็นลำไส้คือเก่าแหละตอนนั้นก็ยังออกห่อน ออกห่อนมีแต่ให้เสร็จน้ำ เสร็จน้ำก็ยังออกหอน ก็เลยขีดเห็นยามาแต่หมอเนาะเพราะว่าเราเคยดี เราเคยถือยาตัวนั้นนะ กินแล้วมันก็สิเศร้าออกหอน ป้าดอกไม้ Sawpeng พี่น้องมันถือพ้นได้นี่นะ ถือพ้นก็เลยเคี้ยวสะอุ่มกันโอ้งามงาม ส่วนดอกเศรษฐีนี่เถาแล้ว สิมาโฮดเลยก็ต้องใส่บัวถือน้ำพ้นดอก พงกุ่นๆเลย โอ้ พี่น้องมักลำไย ป้อมักลำไย Sawpeng ดกว่ะปีนี้ป้อพี่น้อง โอ้ พาขักอะไร ว่าเพิ่นสิบดกปีนี้ปีนี้มันแห้งดก เสียดายบักถิ่มงานหนึ่งเนาะพี่น้อง อยู่ดีๆสายไฟผ่าก็มาขาดนะแต่ว่ามัน งางานลำไยนี่ยังห่างเติบกับอันสายไฟนะ แต่ว่าเขาจะเอาตัดถิ่มเนาะ บ่ฮู้สาเหตุว่ามันขาดน้ำยัง พอดีมันขาดเสิงตัวลำไยนี่เขาจะเอาก็เลยบักถิ่มมัน กระสันได้กินลายและงาบักใหญ่เขาจะเอาบักถิ่มเนาะ นี่ก็รถผ่านไปผ่านมา ดอกมันหล่นเบิดแล้วแถวนั้นกะ ยังจับอยู่เลยพี่น้องเอ้ยขนาดรถตีมันนะ จับอยู่เนาะแต่ว่าจับบ่หลายบ่คือครั้งนี้ แต่ว่ารถธรรมดาก็บ่บ่เป็นหยังเนาะบ่ได้ตี ดอกตีงามันแต่ว่ารถสิบล้อเนี่ยมันสูงเนาะพี่น้อง แต่ว่าต้นนี้คือบ่เป็นปีใดปีนั้นอันนี้นะบ่ได้กิน เป็นปีเดียวนะ อ่ะสิขอปิดคลิปกันนะพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อสบายดีสบายดี รถนะคือสิบ่เห็นดอกเนาะพี่น้องเห็นบ่เห็นก็พังเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จักสิได้คืนหรือบ่ได้คืน